สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมครับ
ร้านค้าตลาดเงินทอนดูก่อนใช้อาจมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญ อย่าพลาดชมช่องประสิทธิ์ อภิสิทธิกุล กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สาระน่ารู้เหรียญกษาปณ์และธนบัตรไทยรัชกาลที่ 9 เพื่อศึกษาและสะสม เหรียญ10 บาทโลหะสองสีพระปรางวัดอรุณ ปีพ.ศ. 2538 ขนาด 26 มม. น้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนการผลิต 53,700,000 เหรียญ จำหน่ายของที่ระลึกของสะสม ติดต่อโทร 083-250-2568 ID Line 0832502568 รับซื้อเหรียญ10 บาทสองสี รัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2542 เหรียญละ 12 ถึง 15 บาทตามสภาพ ติดต่อโทร 0832502568 ถ่ายรูปให้ชัดเจนส่งมาที่ ID Line 0832502568 ติดตามทางช่อง YouTube ประสิทธิ์ อภิสิทธิกุล ขอบคุณครับ สวัสดี